สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเลขยกกำลังกันต่อนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องการคูณอยู่ การคูณเลขยกกำลังนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อนะ 125 คูณ 5 ยกกำลัง 4 คูณ 5 ยกกำลัง 6 คูณ 5 ยกกำลัง 7 เท่ากับ ถ้าใครไม่รู้ว่า 125 คืออะไรยกกำลังนักเรียนก็ทดได้เลยนะคะ ใช้วิธีการแยกตัวประกอบค่ะ 5 2 10 5 5 25 แสดงว่าคือ 5 ยกกำลัง 3 125 คือ 5 ยกกำลัง 3 คูณ 5 ยกกำลัง 4 คูณ 5 ยกกำลัง 6 คูณ 5 ยกกำลัง 7 นะคะ จากนั้นใช้สมบัติเลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกัน ก็คือ 5 ยกกำลัง 3 บวก 4 บวก 6 บวก 7 นะคะ ก็จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 20 ค่ะ ข้อนี้ก็ตอบ 5 ยกกำลัง 20ลองดูตัวอย่างต่อไป อันนี้เป็น 3 ยกกำลัง n คูณ 3 ยกกำลัง n คูณ 3 ยกกำลัง n นะคะ แล้วก็เขียนเหมือนโจทย์ เท่ากับ ใช้สมบัติเหมือนเดิมค่ะ ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็คือ 3 ยกกำลัง n บวก n บวก n มีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลัง 3n เรียบร้อยแค่นี้ข้อนี้ก็เสร็จแล้ว ลองดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปคือ 2x ยกกำลัง 3 คูณกับ 4x ยกกำลัง 4 นะคะ 2x ยกกำลัง 3 วงเล็บคุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็วงเล็บ 4x ยกกำลัง 4 วงเล็บปิด มีค่าเท่ากับ อันนี้นักเรียนก็เอาจำนวนคูณจำนวน แล้วก็ตัวแปรคูณตัวแปรนะคะ ก็จะได้เป็น 2 คูณกับ ขอเขียนแบบนี้ดีกว่า 2 คูณกับ 4 นะคะ จากนั้นจะเหลือ x กำลัง 3 คูณกับ x กำลัง 4 2 คูณ 4 ก็ได้ 8 นะ x กำลัง 3 คูณกับ x กำลัง 4 ก็คือใช้สมบัติเหมือนเดิม ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือ 3 บวก 4 เท่ากับ เราจะได้ 8x กำลัง 7 จากนั้นนะคะ เปลี่ยน 8 ให้เป็นเลขยกกำลังเหมือนกันก็คือ 2กำลัง 3 คูณกับ x กำลัง 7 นั่นเอง ข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบของตัวอย่างนี้ ลองดูตัวอย่างถัดไป a กำลัง m บวก 1 คูณด้วย a กำลัง m บวก 1ก็ใช้สมบัติเหมือนเดิมค่ะ ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เลขชี้กำลังอันนี้คือ m บวก 1 กับ m บวก 1 ใช่ไหมคะ ก็เขียน m บวก 1 บวกด้วย m บวก 1 จากนั้นนะคะนำ m บวก m แล้วก็นำ1บวก 1 จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง 2m บวก 2ก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จแค่นี้เลย ลองดูตัวอย่างถัดมา ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 3 คูณกับ 2 ยกกำลัง 7 อันนี้ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 3 หมายถึงลบ2คูณลบ2คูณลบ2แล้วก็คูณ2กำลัง 7 นะคะ จากนั้น เอาลบ2คูณลบ2ได้ 4 ลบคูณลบได้บวกใช่ไหมคะ ก็คือ2คูณ2ได้ 4 เพราะฉะนั้นข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมก่อน ลบ2คูณ4 4คือ2กำลัง 2 เพราะฉะนั้นก็คูณด้วย2กำลัง 2 คูณกับ2กำลัง 7 ต่อไปนะคะ ดูที่ลบ2ลบ2หมายถึงลบ1คูณกับ 2ข้างหลังก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เขียนเหมือนเดิม ลบ1คูณกับ2 2ก็คือ2กำลัง 1นั่นเอง ต่อไปนะคะ ก็ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมารวมกัน ที่ฐานเหมือนกันก็คือ ฐานคือ2คูณด้วย2กำลัง1บวก2บวก7ได้เท่ากับลบ1คูณกับ2กำลัง 10จากนั้นนะคะ เราเอาลบ1เนี่ย คูณ2กำลัง 10ได้ลบ2กำลัง 10ลบ2กำลัง 10กับ ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง10อันนี้ต่างกันนะคะ นักเรียนต้องสังเกตดีๆนะ ว่ามีวงเล็บหรือไม่มีวงเล็บ ข้อนี้ไม่มีวงเล็บผลลัพธ์ก็จะได้ติดลบ แต่ว่าอันนี้มีวงเล็บผลลัพธ์ก็จะได้เป็นบวก เพราะว่ายกกำลังด้วย10ลองดูต่อไปลบ3ทั้งหมดยกกำลัง5คูณกับ3กำลัง6คูณกับ9เท่ากับลบ3ทั้งหมดยกกำลัง5ก็คือลบ3คูณกัน5ตัว จากนั้นก็คูณ3กำลัง6คูณ9ต่อไปนะคะก็ลบ3คูณลบ3ได้9ลบ3คูณลบ3ได้9เราก็จะเหลือลบ3 1ตัวก็เอาไว้ข้างหน้า9คือ3กำลัง2คูณด้วย3กำลัง2คูณด้วย3กำลัง6คูณด้วย3กำลัง2อาจจะได้เป็นลบ3คูณ3ยกกำลัง2บวก2บวก6บวก2ได้ลบ3คูณกับ3ยกกำลัง12เหลืออีก1ตัวนักเรียนสังเกตลบ3นะคะลบ3หมายถึงลบ1คูณกับ3ข้างหลังก็เขียนเหมือนเดิม จากนั้นนะคะนำฐานเหมือนกันรวมกัน ข้างหน้าก็จะเหลือลบ1คูณกับ3ยกกำลัง1บวก12เท่ากับลบ1คูณ3ยกกำลัง13จะได้เท่ากับลบ1คูณ3ยกกำลัง13มีค่าเท่ากับลบ3ยกกำลัง13นั่นเองแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยวันนี้มีแบบฝึกหัดให้ทำ7ข้อนะคะ ก็คือทบทวนการคูณเลขยกกำลังนั่นเอง ก็ดูตามตัวอย่างได้เลยค่ะ วันนี้เรียบร้อยค่ะ